สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่พี่สองลำสี่บารมีบอนมาสวยต้องปกครองแท้มาแล้วครับผมอ่าจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ สนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้จะจะมีเรื่องสาวสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายครับพี่บอนดังบอนป้ายสวยมีทั้งเก่าและใหม่นะครับผมสองสามสี่บารมีบอน มาพี่หยุดอ่าหยุดยาวต่อเนื่องหมดแล้วนะวันแม่เนาะก็เป็นอ่าเช้าวันทำงานวันใหม่แล้วก็มาครับผม ใครว่างๆไม่ได้ไปไหน <laughs> หรือว่างตอนไหนก็อย่าลืมนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนมาชมบอนสีสวยๆกันนะครับผมเริ่มกันที่ต้นนี้ครับผมเรนูนครไม้เลอมตะกับต้นแม่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะพี่ตอนเลตอนนั้นนะคือแบบ ราคาแบบจี๊ดจ๊าดมากเดี๋ยวผมเริ่มแบ่งให้แล้วกันพี่สวยๆตรงนี้อันนี้คือคัดหน้าด่างสวยแล้วนะเพราะว่า เรนูนครเป็นไม้หนึ่งต้นที่ทำแล้วหาสวยยากครับพี่หาด่างยากด่างแบบไม่สวยเยอะคัดอันนี้คัดแบบด่างจี๊ดจ๊าดแล้วอะต้นที่หนึ่งนะครับพี่ต้นนี้เลยมาเรนูนครสองร้อยบาทแล้วกันจัดไปกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี้รอดใหม่มาแล้วไซส์นี้ฟอร์มนี้นะผมเรนูนคร สองร้อยบาทครับพี่ด่างจัดจ้านสวยๆต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งเนาะ เรนูนครต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยฟอร์มนี้ไซส์นี้สวยๆครับพี่สองร้อยบาทจ้ะ เรนูนครต้นที่สองและเรนูนครต้นที่สามครับพี่สองร้อยบาทเช่นกันกระถาง ห้าจุดห้า นี่จากด้านข้างเนาะไซส์นี้ฟอร์มนี้ไซส์เดียวกันฟอร์มเดียวกันเลยพี่เพราะว่าไม้รุ่นเดียวกันเนาะเรนูนครต้นที่สามและเรนูนครต้นที่สี่ครับพี่ เรนูนครต้นที่สี่ นี่สวยๆครับผมและเรนูนครต้นที่ห้านะพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสองร้อยทุกต้นจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรนูนครเลือกได้เลยจ้ะพี่เลือกได้เลย ถัดมาตัวนี้เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่านนะพี่ใบ กลมใบกลมเขาจะออกดำแดงนะพี่ตอนโตสวยๆมากเลยนี่เลยจ้ะด่างแดงนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างนี่จ้ะผมด่างจี๊ดจ๊าดมาแต่เล็กเลยลูกไม้ผ่าใบกลมดำแดงสามร้อยห้าสิบบาทส่วนทางด้านนี้ น้องกาครับพี่น้องกาน้องกากาคาบพริกครับพี่ขออยู่ตรงนี้หลายต้นขอจัดต้นนี้ละกันต้นนี้สวยครับพี่ต้นนี้สวยนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตยกให้ดูนะครับพี่นี้จะ กาคาบพริกครับพี่สวยๆครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ด่างดีจัดคาบมาเยอะจัดด้านข้างครับพี่ใช้สวยตัวโตพุ่ง เอาไปอุ้มลงกระถางแปดได้เลยครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะกาคาบพริกอย่างสวยนี่เลยใบล่าสุดใบนี้ครับพี่ใบนี้คือใบล่าสุด กาคาบพริกครับพี่คาบมาเยอะจัดต้นนี้ สวยๆเลยจ้ะ นี่ผมชอบชื่อเขามามีเข้าใจตั้งชื่อตรงกันหน้าไม้ อันนี้เหมือนเป็นอ่าอ่าให้ให้มองเป็นเป็นเป็นหัวกานะพี่ อันนี้คือพริกเนาะนี่พริกคือสีแดงนี่ไงกาคาบพริก เออ ของแท้ของแท้เทวาอภิรักษ์ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นใหญ่กระถางแปดนิ้วครับพี่เริ่มเปิดหน้าดำมาแล้วครับผมนี่เลยจ้ะหน้าดำมาแล้วหน้าดำมาแล้วสวยๆครับผมนี่เลยเดี๋ยวเขาจะไล่ดำขึ้นเรื่อยๆครับผมเทวาอภิรักษ์กระถางแปดนิ้วไซส์นี้ต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เบิ่มเบิ่มกระถางแปดนิ้วล้นล้นครับพี่นี่จ้ะเทวา อภิรักษ์นะครับผมด้านข้างจ้ะ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่กระถางแปด นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่อย่างสวยหลอดใหม่อย่างสวย นี่เลยยิ่งได้ยิ่งเปิดใบใหม่ยิ่งเข้มยิ่งดำนะพี่เทวาอภิรักษ์ครับผม เทวาอภิรักษ์ไซส์กระถาง ห้าจุดห้า เราก็มีจ้านี่เลยไซส์เล็ก drop ลงมาแต่ไม่เล็กนะพี่ ห้าจุดห้า ล้นนะพี่นี่เลยไซส์กลางๆนะเป็นไซส์กลางๆเนาะเทวา อภิรักษ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่หนึ่งครับพี่ ด่างสวยจัดจ้านเดี๋ยวมีให้ให้เลือกชมอีกต้นหนึ่งครับพี่เนาะเทวาอภิรักษ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่หนึ่งครับผมหน้าสวยๆเลยนี่จ้ะด้านข้างครับผมนี่กระถาง ห้าจุดห้า เทวาอภิรักษ์ต้นที่สองครับพี่ต้นนี้เทวาภิรักษ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยด้านข้างครับผมหน้าสวยๆนี่เลยดังแจ่มๆเทวาภิรักษ์ต้นที่ สองครับผมต้นที่สองครับพี่สวยๆเลยจ้ะนี่เลย ทองสยามกระถางห้านิ้วล้นมากครับพี่ล้นมากล้นมากล้นมากหน้าสวยทองสยามสวยเข้มโดดด่านไม้เกรงใจใครนี่ครับพี่ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะทองสยามสวยๆกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วครับพี่นี่เลยอุ้มลงแปดได้เช่นกันอันนี้ไซส์นี้ต้นนี้ล้นแล้วครับผมส่วนต้นนี้น้องไม่สวยเพราะน้องชื่อว่าท้องหล่อครับพี่เหลือตรงนี้อยู่ต้นเดียวครับพี่ใบใหม่เปิดสวยอีกแล้วอีกแล้วครับพี่นี่จ้ะทองหล่อกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเจ็ดร้อยบาทครับพี่นี่เลยเหลืออยู่ตรงนี้ต้นเดียวครับพี่ทองหล่อจ้าน้องไม่สวยเพราะน้องหล่อน้องชื่อท้องหล่อหันแล้วฮะ ไปกันที่ไม้สวยตับแมวครับพี่อ่าต้นนี้ละกันสวยๆครับพี่เก้าแต้มจากเก้าแต้มนี้เลยจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมเขียวเหลืองแดงเก้าแต้มไม้ที่สวยที่สุดในตระกูลตับแมวและการเป็นไม้ที่หนึ่งต้นที่ผมชื่นชอบมากครับผมเก้าแต้มครับพี่ด้านข้างจะสี่ร้อยห้าสิบบาท เก้าแต้มต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนี่เลยครับผม เขียวเหลืองแดงเก้าแต้มสวยๆไม้ตระกูลนี้น่าจะมีประมาณสัก อ่า แปดหรือเก้าชื่อนะพี่เนาะแต่ว่าผมว่าต้นนี้สุดละเก้าแต้มเนี่ยอ่ะนี่ใบใหม่แดงมาเลยครับพี่ใบใหม่เปิดแดงมาเลยต้นนี้อ่ะเก้าแต้มสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับพี่ต้นที่สองเนาะใบใหม่เปิดป้ายแดงมาเลยสวยๆครับพี่เขียวเหลืองแดงเก้าแต้มสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สอง ด้านข้างนี้ด้านข้างนี้ด้านข้างนี้หอคำหลวงครับพี่นี่เลยสวยขยี้ใจครับพี่สวยๆครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหอคำหลวงครับพี่นี่เลยครับพี่ดำแดงเหลืองทองไร่ออกมาแบบนี้ครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทหอคำหลวงครับพี่หอคำหลวงสวยๆเลยต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งเนาะ นี่จ้ะ สวยงามและหอคำหลวง อ่าต้นต้นไหนต้นนี้ละกันต้นนี้ละกันครับพี่ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยสวยๆเช่นกันจ้ะหอคำหลวงสี่ร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ต้นที่สองจ้า ไม้ใหญ่พร้อมหัวพร้อมหน่อต้นนี้ครับพี่เทพสายรุ้งจ้ะหน้าแม่สวยๆอันนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่อันนี้คือไม่ได้อัพไม่ได้ยกแต่คือน้องมีหัวมีหน่อมาแล้วเรียบร้อยนี่จ้ะต้นแม่ใบแม่และต้นนี้ครับพี่นี่เลยอันนี้หน่อนะใบหน่อนะ อันนี้จะฮาร์ปครึ่งแข่งกับอ่าต้นแม่แล้วพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเทพสายรุ้งพร้อมหัวพร้อมหน่ออีกหนึ่งหน่อนะครับพี่นี่จะด้านข้างกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้สวยๆเลยสามร้อยบาทครับผมไม้ใหญ่พร้อมหัวพร้อมหน่อเทพสายรุ้งครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆครับพี่หน่อก็สวยๆฮาร์ปครึ่งเหลืองทองออกมาเลยอ่ะต้นนี้ครับผม บี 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 ฮะบับเบิลบีนะพี่บับเบิลบีนี่เลยจ้ะนี่เหลืองทองป้ายเขียวสวยๆครับพี่บับเบิลบีกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สี่ร้อยห้าสิบบาทด้านข้างจ้ะไซส์นี้ฟอร์มนี้บับเบิลบีสวยๆเลยจ้า สี่ร้อยห้าสิบบาทอ่าเพชรมังครใบใหม่กลางแล้วครับพี่ใบใหม่กลางแล้วสวยๆครับผมเหลือต้นเดียวครับพี่เพชรเมืองคอนนี่เลยกระดูกชมพูสว่างสว่างใบใหม่เปิดด่างมาแบบนี้ด่างทุกใบนะครับพี่ด้านข้างเนาะนี่เลยจ้ะเพชรเมืองคอนสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ด่างทุกใบไม่มีหลุดสวยจ้าต้นนี้ครับผม ส่วนต้นนี้มะนีจันทร์ครับพี่รอก่อนผมยกแปด ยกแปดยกแปดไว้นี่เลยเดี๋ยวรอฟื้นดีๆก่อนเนาะนี่เลยรอรากดีๆก่อนหน้าสวยมากครับพี่มะนีจันใหญ่กระถางแปดนิ้วใบเกินฝ่ามือครับพี่นี่จ้ะ เบลเริ่มเบลเริ่มครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอรากเดินดีก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาแบ่งให้ตอนนี้อย่างสวยเลยแหละนี่เลยจ้ะมะนีจันใหญ่ อ่ะต้นนี้ก่อนบังเกิดเก้าครับพี่บังเกิดเก้าหน้าสวยๆหน้าสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ครับผมยกให้ดูบังเกิดเก้าหน้าสวยแจ่มเมาใบตึงๆลูกของสยามนฤมิตครับพี่นี่เลยบังเกิดเก้า สามร้อยห้าสิบบาทครับผม ห้าจุดห้า ล้นนะครับพี่ ห้าจุดห้า ล้นแล้วจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทต้น อ่ามีต้นเดียวตรงนี้ตรงนี้วางอยู่ต้นเดียวแต่ว่ามีต้นใหญ่ต้นหนึ่งอ่ะต้นนี้ก่อนนะต้นนี้ก่อนนะครับผมสามร้อยห้าสิบเนาะกระถาง ห้าจุดห้า และต้นนี้ครับพี่แต่ต้นนี้เป็นกระถาง แปดนิ้วนะครับพี่แปดนิ้วนี่เลยใบเท่าฝ่ามือเลยเบลเลอร์เบลเลอร์นี่เลยล้นฝ่ามือผมอีกอะกระถางแปดยกให้ดูครับพี่นี่จะบังเกิดเก้าด้านข้างครับผมโอ้โหหลอดหลอดใหม่ครับพี่ ใหญ่มากจะเท่านิ้วก้อยอะ เท่านิ้วก้อยเลยใหญ่จริงๆนี่จากกระถางแปดนิ้วครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทบังเกิดเก้าครับผมไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหแม่พันธุ์นะครับพี่ไซส์แม่พันธุ์เลยตัวนี้ใบใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มเลยหลอดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ใหญ่มากใหญ่มากอาเทพพระสุธานี่เลย บอนกาบด่างเรืองครับพี่เทพพระสุธาหลอดใหม่จะเป็นไง เขียวครึ่งเรืองครึ่งรับประกันความด่างครับพี่สำหรับเทพพระสุธาต้นนี้ สวยๆครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วล้นๆครับพี่เทพพระสุธาหลอดใหม่สวยแจ่มจึ้งมากครับผมและณลินทิพย์ครับพี่ใบ หอกณลินทิพย์จะโอ้โหใบนี้คือ เดี๋ยวนะ พี่ดูใบล่าสุด อันนี้คือหน้าทองของแท้นะพี่หน้าทองของแท้นี่เลยจ้ะด่างออก ชมพูไปทางเข้มๆแล้วก็มาเปิดทองแบบนี้นะพี่นี่เลยสวยไหมสวยเนาะสวยเนาะมีหน่อนะพี่อันนี้อันนี้ใบหน่อนะครับอันนี้ต้นหน่อค่ะนะนี่เลยต้นลูกต้นลูกครับพี่มีหน่อณลินทิพย์ต้นนี้ สองร้อยบาทครับพี่ขอสองร้อยบาทนี่เลยใบนี่คือสวยจัดอะสวยจัดนี่เลยพร้อมหน่อด้วยตอนนี้มีหน่อด้วยครับพี่ณลินทิพย์สองร้อยบาทสวยๆพร้อมหน่อ มหาราชไซส์ใหญ่ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ล้นล้นต้นนี้ครับผมนี่เลยจ้ะ สวยๆทรงใบเป็นแบบนี้เองนะพี่เป็นเอกลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์นี่เลยเหมือนในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาช่วงนั้นผ่ามาแล้วจะได้แต่มหาชัยกับมหาราชที่เป็นทรงใบว่องแหว่งแบบนี้นะครับพี่นี่จากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใครชอบทรงใบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนมหาชัย ห้าจุดห้า ล้นๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยครับพี่ต้นนี้มหาชัยอ่ะใบหอกดำแดงกริดอสูรครับผมนี่เลยสวยเข้ม นี่สวยเข้มขยี้ใจใบหอกดำแดงครับพี่เข้มๆเลยต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกริดอสูรใบหอกดำแดงสวยแข็งแรงใบแข็งก้านแข็งครับพี่ยิ่งเลี้ยงอัดแดด ยิ่งดำยิ่งแดงนี่เลยต้นนี้เลยครับสวยๆกริดอสูรจ้ะ อันนี้ สาวนครใหญ่แต่ยังสวยไม่โดนใจเอาไว้ก่อนครับพี่ผ่านก่อนผ่านก่อนเออเดี๋ยวเจอต้นสวยๆผมขึ้นให้นะสาวนคร อ่ามากันที่ เทวาเจอเทวาอีกขึ้นอีกครับพี่เทวาอภิรักษ์ครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สามจ้ะต้นที่สามเทวา อภิรักษ์นี่เลย เขียวเหลืองทองตอนโตจะเป็นดำเหลืองทองสวยๆครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ต้นที่สามนะครับอันนี้เนาะผมขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วสองต้นส่วนต้นนี้บับเบิลบีขึ้นไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งอ่ะต้นนี้เป็นบับเบิลบีต้นที่สองนะพี่อันนี้ทรงสวยฟอร์มสวยเลยนี่เลยหน้าเหลืองตัดเขียวชัดเจนครับพี่ด้านข้างจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วบับเบิลบีสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะ สวยๆเช่นกันจ้าส่วนด้านในเป็น แน่เปิดหน้าสวยแจ่มว้าวมาแล้วเม็ดสีนี่เลยครับผมเข้มเข้มครับพี่หน้าเหลืองทองตัดเขียว ทองนพคุณครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างครับพี่นี่เลยจ้ะพุ่งพุ่งแล้วยกลงกระถางแปดได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ ไม้แร่ไม้แร่ไม้แร่ไม้ล่าสุดจำนวนน้อยทองนพคุณครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วยกลงแปดได้เลย วางกดครับผมมาที่ทองสยามผมเจอต้นนี้สวยผมขึ้นอีกผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งทองสยามต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับพี่ๆนะกระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างจากทองสยามต้นนี้นี่เลยใบ ใหม่ล่าสุดเปิดมาสวยแจ่มจึ้งเลยใบนี้จ้ะนี่เลยทองสยามสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สอง นี่จ้ะ สวยสวยจ้ะทองสยามต้นที่สอง ส่วนต้นนี้เป็นไซส์ใหญ่ซับลุงโลดครับพี่ไซส์แม่พันธุ์เนาะใหญ่ๆเลยกระถางหกนิ้ว สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ซับลุ่งโลดใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่พี่ดูว่าบับบี้ที่ผมขึ้นในเมื่อกี้เนาะนี่คือแบบว่าใหญ่ล้นหกครับพี่อุ้มลงสิบโลดนี่จ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่ซับลุ่งโลดใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนี่เลยสวยๆหน้าสวยๆ เทพสุธาเจออีกขึ้นอีกครับพี่ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับผมเทพสุธาสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่สองครับพี่นี่เลย เหลืองตัดเขียวสวยๆเทพสุธาจากเทพสุธาและต้นนี้เจ้าขานครับผมเจ้าขานเจ้าขานโอ้โหด่างดีจัดด่างดีจัดครับพี่เจ้าขานห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่เลย เขียวเหลืองเหลือชมพูอัดแดดครับพี่เหลือเหลือชมพูเหลือหน้ากัดเม็ดชมพูอัดแดดนะพี่เนาะนี่เลยจะห้าร้อยห้าสิบบาทเจ้าขานกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ถัดมาอีกเป็นลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ใบ ออกกลมนะพี่ชื่อว่าเขียวเหลืองเลมอนเป็นลูกไม้ผ่าหนังสวนนะพี่ผมเรียกว่าเขียวเหลืองเลมอนเนาะนี่เลย สีจะเปลี่ยนไปตามแดดนะพี่เนาะมันจะมีทั้งแบบว่าอ่าอย่างเงี้ย มันจะออกเหลืองๆแล้วก็บางทีมันก็จะออกเขียวๆแล้วแต่สภาพแดดสภาพอากาศนะพี่ผมเลยเรียกเขียวเหลืองเลมอนมีเม็ดขาวแดงสวยๆสองร้อยบาทนะพี่ตัวนี้สวยสีสันแบบว่าโดดเด่นนะพี่ไม่ดูสีสันโดดเด่นวางไว้กับต้นไหนก็สีสันโดดเด่นมากครับพี่ต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะ เขียวเหลืองเลมอนสวยๆหลอดไปมาแล้วเด้อต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอ้าวนี่ไงผมเจอด้านในแล้วสาวนครชัยศรีนะพี่ขออนุญาตเอื้อมขออนุญาตเอื้อมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าชมพูขอบทองเลยนี่เลยเปิดได้ใหม่ล่าสุดสาวนครชัยศรี นี่เลยเห็นไหมถ้าถ้าเราเจอสวยเราถึงจะขึ้นให้เจอไม่สวยเราไม่ขึ้นนะพี่ต้นก่อนอันนี้ไม่สวยต้นเนี้ยสวยเรียวจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสาวนครชัยศรีกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วล้นๆนะครับพี่เนาะผมเอื้อมไม่ถึงผมสุดแค่นี้เองมือ <laughs> อยู่มุมตู้เลยอะต้นนี้ครับผม ปีศาจแดงครับพี่นี่เลยหน้าดำแดงตัดกันสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ใบเบี้ยใบล่างอยู่หลอดใหม่มาแล้วด้านข้างจ้ะหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วสวยๆปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้ สวยจัดนี่เลยไซส์กระถาง ห้าจุดห้า ล้นๆนะพี่ปีศาจแดง สวยๆจ้า เศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดหน้าแบบนี้พี่ๆว่าสวยไหมครับพี่นี่เลยจ้ะเศรษฐีปีชวดใบใหม่ เปิดหน้าแดงเหลืองทองมาแล้วครับพี่แดงสลับกับทองนะพี่เปิดมาในใบเดียวกันเลยสวยๆหลอดใหม่มาแล้วด้วยเศรษฐีปีชวดกระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยบาทจ้ะหน้าแบบนี้พี่ๆว่าไงเนาะสวยเนาะสวยเนาะนี่ใบใบใหม่ล่าสุดใบตรงกลางนะครับผมใบตรงกลางเลยแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วเศรษฐีปีชวดกระถาง หกนิ้วหน้าแดงเรื่องทองสามร้อยบาทนะครับผมสวยๆเลยต้นนี้ครับผมแล้วก็มี อ่า ทองเศรษฐีครับพี่ทองเศรษฐีเปิดหน้ามาแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่นี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วทองเศรษฐีสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆหน้าแบบนี้เปิดหน้ามาแบบว่าโอ้สวยแจ่มว้าวเอาต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาท ทองเศรษฐีชื่อดีครับพี่ชื่อเพราะชื่อเป็นสิริมงคลน่าเอาเข้าบ้านยิ่งนักอะทองเศรษฐีต้นที่สองนะครับพี่นี่เลยโตมาจะแจ่มว้าวแบบนี้แบบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วทองเศรษฐีต้นที่สองนะครับผมต้นที่สองอย่างสวยเลย ปิดท้ายกันที่ตรงนี้กับ Sunset Sky หน้าสวยครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่จะใสสวยหน้าสวยใบเบี้ยใบร่างยังอยู่เลยครับพี่ยังไม่ทิ้งเลยใบแรกเกิดครับพี่ยังไม่ทิ้งเลยเนาะนี่เลยจ้ะด้านข้างครับผม Sunset Sky หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้ฟูยกลงแปดหรืออุ้มขึ้นสิบได้เลยจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่หนึ่งนะครับพี่หน้าสวยๆมีให้เทียบอีกหนึ่งต้นครับผมมีให้เทียบอีกหนึ่งต้นสำหรับ Sunset Sky นี่เลยหน้าทองสว่างมากส้มทองสวยๆครับพี่อ่ะ Sunset Sky ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นนี้นี่เลยสวยแจ่มว้าวด้านข้างเช่นกันครับพี่ใบเบี้ยใบร่างก็ยังไม่ทิ้งครับพี่สวยแข็งแรงนี่เลยจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองนะครับพี่ต้นที่สองนะครับพี่ Sunset Sky ต้นนี้เนาะสวยๆยกลงแปดหรืออุ้มลงสิบได้เช่นกันจ้า เอาสนใจต้นไหนกิ้งกลางศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสองสามสี่บาร์มีบอลเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังมาอ่า มาซ้อมเบิงผมนะครับพี่เนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ